สวัสดีครับ ผมนายชิตวัน เทศแสวงนะครับ จากแผนกเทคโนโลยีสารสนเทศ เทคนิคนครศรีธรรมราชนะครับ กลุ่มสามที่สี่ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง การแปลงเลขฐานสิบเป็นฐานสองนะครับ ไปกันเลย ความหมายของเลขฐานสิบและเลขฐานสองนะครับ เลขฐานสิบคือระบบเลขฐานสิบหรือทศนิยมใช้ตัวเลขศูนย์ถึงเก้าและมีฐานเป็นสิบหมายถึงแต่ละหลักในเลขฐานสิบมีค่าเป็นสิบยกกำลังตำแหน่งของหลักนั้น เลขฐานสองระบบฐานสองหรือไบนารีใช้ตัวเลขศูนย์และหนึ่งและมีฐานเป็นสองหมายถึงแต่ละในเลขฐานสองจะมีค่าเป็นสองยกกำลังตำแหน่งของหลักนั้น <coughs> ขั้นตอนการแปลงเลขฐานสองเป็นขั้นตอนการแปลงเลขฐานสิบเป็นฐานสอง หนึ่ง นำเลขฐานสิบมาหารด้วยสอง สอง จดค่าเศษที่ได้ศูนย์หรือหนึ่ง สาม นำผลหารไปหารด้วยสองต่อ สี่ ทำซ้ำจนกว่าผลหารจะเป็นศูนย์ ห้า เรียงเศษจากล่างขึ้นบนแล้วจะได้คำตอบครับ ตัวอย่างการแปลงเลขฐานสิบเป็นฐานสองนะครับ เนี่ยยกตัวอย่างมาเป็นเลขสี่ร้อยสามสิบนะครับนำไปหารสองกลายเป็นสองร้อยสิบห้ามีเศษเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็เรานำสองร้อยสิบห้าลงมาหารต่อ หารด้วยสองต่อนะครับ กลายเป็นหนึ่งร้อยสิบเจ็ดมีเศษหนึ่งทดเศษหนึ่งไว้ข้างหลัง แล้วนำหนึ่งร้อยเจ็ดมาหารด้วยสองต่อนะครับ กลายเป็นห้าสิบสามนะครับ มีเศษหนึ่งทดหนึ่งไว้ทดเศษหนึ่งไว้นะครับนำห้าสิบสามมาหารด้วยสองต่อ ได้เป็นยี่สิบหกเศษหนึ่งทดหนึ่งไว้ด้านหลังครับนำยี่สิบหกมาหารสองต่อได้เป็นสิบสาม สิบสามไม่มีเศษใส่ศูนย์ไว้ครับนำสิบสามมาหารสองต่อ สิบสามหารสองได้หกครับ มีเศษหนึ่งทดเศษหนึ่งไว้นำหกมาหารสองต่อ หกหารได้สามไม่มีเศษครับนำสามมาหารต่อ สามหารได้หนึ่งเศษหนึ่ง หนึ่งหารสองเท่ากับศูนย์ครับ เศษหนึ่ง แล้วก็นำค่าที่ได้มาเรียงจากล่างขึ้นบนครับ จากการแปลงเลขฐานสองข้อนี้นะครับ เลข สี่ร้อยสามสิบ ได้เป็นเลขฐานสองคือ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ มาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เนี่ย ตัวอย่างคือเลข หกร้อยห้าสิบ นะครับ นำ หกร้อยห้าสิบ มาหารสองนะครับ ได้เป็น สามร้อยยี่สิบห้า นะครับ เศษศูนย์ใส่ศูนย์ไว้ นำ สามร้อยยี่สิบห้า มาหารสองต่อนะครับ ได้เป็น หนึ่งร้อยหกสิบสอง ทดเศษหนึ่งไว้ด้านหลังนะครับ นำ หนึ่งร้อยหกสิบสอง มาหารต่อด้วยสอง กลายเป็น แปดสิบเอ็ด เศษศูนย์ นำ แปดสิบเอ็ด หารสอง กลายเป็น สี่สิบ ครับ เศษหนึ่งทดหนึ่งไว้ นำ สี่สิบ มาหารสองต่อ ได้เป็น ยี่สิบ เศษศูนย์ ทดศูนย์ไว้ครับ นำ ยี่สิบ มาหารสองต่อ ได้เป็น สิบ ครับ ไม่มีเศษ ใส่ศูนย์ไว้ นำ สิบ หารสอง เท่ากับ ห้า ครับ ไม่มีเศษใส่ศูนย์ นำ ห้า หารสองต่อครับ ได้เป็น สอง เศษหนึ่ง ทดเศษหนึ่งไว้ครับ สอง หารสอง เท่ากับ หนึ่ง เศษศูนย์ ทดศูนย์ไว้ครับ หนึ่ง หารสอง เท่ากับ ศูนย์ ทดเศษหนึ่งไว้ครับ ดังนั้นเลข หกร้อยห้าสิบ ฐานสิบ หารแล้วได้เป็นเลขฐานสองคือ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ฐานสองครับ การใช้ประโยชน์จากการแปลงเลขฐานนะครับ หนึ่งนะครับคือการเขียนโปรแกรมใช้ในการเขียนโปรแกรมและการประมวลผลข้อมูลครับ สอง ระบบคอมพิวเตอร์ ใช้ในหลักการสร้างระบบคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ สาม เครือข่ายใช้เป็นใช้ในระบบเครือข่ายข้อมูลและการสื่อสารครับ สรุปและข้อแนะนำครับ การแปลงเลขฐานสิบเป็นเลขฐานสองนะครับ เป็นทักษะสำหรับงานในสาขาเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ การฝึกฝนและทำความเข้าใจแนวคิดจะช่วยให้คุณสามารถทำงานกับข้อมูลดิจิทัลได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ